สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ FC พี่เจมส์นะครับ วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 10 นะครับ มิถุนายนนะครับ10 โมงพอดี วันจันทร์ที่ 10 นะครับนะวันนี้นะครับ วันนี้พี่เจมส์นะครับ ขออนุญาตนะครับ มาแนะนำรถ ที่ยังอยู่ในหน้าร้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือไม่กี่คันแล้วนะอ้าวเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ รถพี่เจมส์นะครับหน้ารถพี่เจมส์นะครับ ก็สมมติก็จะเป็นรถ ขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางนะครับ เป็น รุ่น B และรุ่น L นะครับรถพี่เจมส์นะครับณตอนนี้นะครับเหลือแค่นี้แล้วนะรีบตัดสินใจนะรถใหม่น้อยๆขายถูกๆนะ ไม่ได้ขายแพง เอาอยู่ได้แล้วลูกค้าซื้อได้เราก็อยู่ได้แล้ว กำไรไม่สร้างตึกนะ เราพอขายได้นะครับคุณลูกค้าซื้อได้เราก็ดีใจนะครับ ให้นำรถไปใช้ที่สวนที่ไร่นะครับนะ ช่วยต่อเติมธุรกิจนะครับ ช่วยให้ครอบครัวเบาแรงนะครับ หาทรัพย์หารายได้นะครับ เข้าครอบครัวนะครับนะ ร้านพี่เจมส์นะครับ ก็ตั้งอยู่นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เส้นทาง มุ่งหน้ามาทางจากระยองนะครับ มาเส้นนี้นะครับ มาเส้นAH 123นะครับ แล้วก็มาทางจัน มาทางชลบุรีนะครับ มาทางชลบุรีมาทางบ้านฉางนะครับชลบุรีก็จะผ่านบ้านบึงบ้านบึงแกงก็เลยมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอร้านพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ อยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับร้านใกล้ๆก็จะเป็นร้านผ้าใบนะครับ เจริญการช่างนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านนวดแผนไทยนะครับ แล้วก็สุโขรักษาสัตว์วันนี้คุณหมอนะครับ มีคน วันนี้คุณหมอก็ลูกค้าเยอะนะครับ คุณหมอนะครับคุณหมอรักษาสัตว์นะครับคุณสุโขรักษาสัตว์ก็กับร้านนวดแผนไทยนะครับ ร้านเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่เจมส์ขออนุญาตนะครับพามาชมรถคันแรกนะครับรถคันแรกคูโบต้า L 3408นะครับคันนี้ขอบอกว่าพี่เจมส์ขายตามสภาพนะขายตามสภาพนะใบดงใบดันสภาพแบบนี้นะครับ ตัวรถ รูปทรงแบบนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้ขายแพงคันนี้จบนะ อุปกรณ์ครบนะครับ ก็มีใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็มีผานหลังคือผาน 5 ให้นะครับคันนี้จบในราคา 165,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคันนี้ฟังไม่ผิด 165,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 51 นะเขาเรียกว่า 34 หลังคาแดงรุ่นนี้นะครับตัวรถก็สวยๆนะครับนะอย่างหน้าอย่างหลังก็แมทกันนะครับนำไปใช้งานได้ดีนะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะครับ ก็ แล้วก็มีร่องรอยตามอายุเนาะรถก็ตามอายุเบาะนุ่มๆอ๋อพี่เจมส์ว่าน่าจะเป็นเบาะ เบาะอะไรเนี่ย เบาะรถไถอย่างดีอ้าวนั่งแล้วนุ่มนะพี่เจมส์ขับก็ยังนุ่มเลยนะครับ คันนี้นะครับคันนี้รถก็จะมีรั่วซึมนะครับรั่วซึมบ้างนะครับ บางจุดนะครับ แต่มีบางจุดที่พี่เจมส์แก้ไขให้นะครับนะก็จะเป็นตัวรั่วตรงปั๊มนะครับนะตรงปั๊มไฮดรอลิกนะครับคือเจ้าของเก่าเขาใช้ผ้าพันไว้นะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จัดการให้นะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ แล้วก็มีจุดที่2นะครับที่พี่เจมส์แก้ไขให้นะครับ ขอโทษทีมือบังนะก็จะเป็นตัวชุดสายไฮดรอลิกนะชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับ ชุดไฟหน้าให้ใหม่นะอ้าวของเก่ามันแตกก็ให้ไปใหม่นะครับอันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับนะพี่เจมส์ขายรถในราคาไม่แพงนะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะ ขายตามสภาพขอคุณรับได้นะครับคันนี้นะครับก็พื้นฐานก็รถดีแหละ เจ้าของเก่าเขาเพิ่งฟิตเครื่องมารถสวยแหละกำลังดีนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดิน่านะครับ ชุดไฮดรอลิกนะครับชุดหางหลังนะครับทำงานปกตินะ PTO ปั่นปกตินะครับคันนี้นะครับไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ราคานี้นะครับ ราคานี้นะครับ165,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน5นะครับ ใบดันกับผาน5ถ้ามันตอบโจทย์นะครับเคมีมันได้นะครับเอาไปใช้งานในสวนในไร่นะครับ ก็ใช้ได้คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ 2,200 นะไม่รู้ว่าเก็บไม้ตายหรือเปล่า ไม่รู้ว่าสายขาดหรือเปล่านะแต่มาแบบนี้นะครับมากับพี่เจมส์แบบนี้ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับว่ารถเป็นยังไงมายังไงนะครับนะ ตัวรถก็สวยๆนะครับ คันนี้คันเดียวตีไป4 นาทีอ้าวพี่เจมส์นี่พูดเยอะนะไม่เยอะหรอกครับก็อยากลงรายละเอียดนะรถให้มันลึกๆนะครับนะเพื่อประกอบการตัดสินใจมาอีกหนึ่งคันนะผม คูโบต้า L40 นะครับ4018นะครับรถพละกำลังนะครับพละกำลังเหลือเฟือนะครับ บุกงานไร่ลุยงานนาอ้าวคันนี้ตอบโจทย์นะอ้าวยางหน้าสวยๆยางหลังสวยๆ match กันนะครับรถเดิมสระแก้วนะรถเดิมสระแก้วก็ปากไปดันพี่เจมส์ก็เก็บสีให้เล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับคันนี้มีการ์ดด้วยนะครับคันนี้มีการ์ดหน้าให้ด้วยพร้อมท่อแต่งนะครับใช้งานนะครับรถ40แรงสามารถจะใช้วันหนึ่งจะใช้หลายชั่วโมงนะครับเนี่ยพี่เจมส์จัดท่อซิ่งให้นะครับหน้ารถคันนี้มีท่อซิ่งให้นะครับควันจะได้ไม่เข้าหน้าคนขับนะครับ สวยๆนะครับคันนี้คูโบต้า L4018 นะครับ ตัวรถก็จะให้ดูทุกๆมุมมองนะครับหน้าเจ้าของเก่าก็แปะสติกเกอร์ไว้นะครับนะตัวรถก็สวยๆนะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นสนิมเป็นเรื่องปกติรถมือสองนะครับไม่ได้เป็นสนิมนะรถเดิมก็สระแก้วนะครับดังที่พี่เจมส์แจ้งนะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ 1,400นะพี่เจมส์ตีกลมๆนะครับชั่วโมงการทำงาน 1,400นะครับคันนี้นะครับตัวรถพี่เจมส์ว่าสวยนะ ก็ตัวรถก็มีการซ่อมบำรุงแหละตามสภาพนะครับตามสภาพซ่อมบำรุงตามอายุการใช้งานของรถนะครับรถ40คือรถใช้งานนะครับคือรถใช้งานเอาไปต่อโรตารี่นะครับเอาไปใส่ผานเอาไปดันนะครับนะเอาไปปั่นนานะคันนี้ตอบโจทย์นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับนะอย่างพี่เจมส์ว่านะครับยางหลังสวยๆนะยางหลังสวยๆคันนี้พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 359,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี61นะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน6ผาน6ผานละเอียดนะ ผานพวนละเอียดสวยๆนะครับ มาดูชุดหลังนะครับ ชุดหลังสวยๆแห้งๆนะ แห้งๆรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่นะครับ PTO อะไรก็ปกตินะครับนี่ก็ขันได้ปกตินะครับนะแขนกลางนี้ก็ยังเป็นแขนกลางของศูนย์อยู่นะครับสวยๆนะครับคันนี้ ชุดไฟก็เดิมๆนะครับชุดไฟเดิมๆชุดไฟเดิมๆของแท้คูโบต้าศูนย์นะครับ ขออนุญาตพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับนะตอนนี้เหลือแค่2คันแล้วนะรุ่น32แรงนะครับลูกค้านำไปใช้ที่สวนทุเรียนสวนปาล์มนะครับนะคันนี้ตอบโจทย์นะครับคันนี้ตอบโจทย์คูโบต้า L 3218 SP นะครับคันนี้ตัวท็อปนะรองรับน้ำมัน B20 คันนี้สวยๆนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่500ชั่วโมงนะครับปากใบดันสวยๆนะแบบนี้นะครับไม่ได้เก็บสีนะนี่คือสวยๆชุดขานเขานะครับชุดขานเขาก็เป็นสีเดิมแท้คูโบต้านะครับสีเดิมแท้คูโบต้าสวยๆนะครับ มีคิ้วให้สวยๆนะครับตัวเครื่องก็เป็นเดิมนะคันนี้นะครับ คลัตช์เคิร์ดนะครับคลัตช์เคิร์ดรอยมงรอยมาร์กนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับข้างล่างแห้งๆบอกเลยว่าข้างล่างแห้งๆยางหลังนี่สุดๆไปเลยนะยางหลังนะครับใช้งานยาวๆนะครับ match กับยางหน้านะครับนะยางหน้าก็ยังใช้งานได้ดีนะครับสภาพอยู่ประมาณสักยางหน้าสัก 60% นะครับยางหลังอยู่ 90% นะครับสวยๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้านะคันนี้เพิ่งเข้าชั่วโมงการทำงานแค่500ชั่วโมง พี่เจมส์ขายถูกไม่ได้ขายแพงขายถูกไม่ได้ขายแพงนะครับก็ให้ดูนะครับนะ โรงรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับห้องคลัตช์นะครับห้องคลัตช์สวยๆนะให้ดูห้องเกียร์ ห้องคลัตช์ช้าๆนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับหัวน็อตก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับ ตัวเฟรมสวยๆนะ กีตาร์ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับตามอายุนะครับ ชุดล่างแห้งๆนะครับ สวยนะคันนี้สวยพี่เจมบอกว่าสวยมากคันนี้นะครับ คันนี้เพิ่งลงมานะครับแล้วพี่เจมก็ล้างเองด้วยคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถ ไล่ถั่วเพราะพี่เจมล้างเองนะครับคันนี้จะรู้นะครับคันนี้เพิ่งลงมาพี่เจมก็ล้างเองนะครับคันนี้500ชั่วโมง กำถั่วออกมาเป็นยวงเลยนะครับเป็นรถไล่ถั่วนะคันนี้นะครับ คันนี้พี่เจมส์ขายถูกขายเท่าไหร่พี่เจมส์ขายถูกนะพี่เจมส์ไม่ได้ขายแพงนะครับรถปี64นะรถไม่กี่ปีเองนะปี64นะครับพี่เจมส์ขายเพียงนะครับ339,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน5ผาน5คือผานอะไรพี่เจมส์คือผานพวนผาน5คือผานพวนนะครับ ตัวรถก็จะมีร่องรอยนะครับตามอายุนะการวางอุปกรณ์หนักนะครับนะก็จะมีร่องรอยลูกค้าเขาวางพวกประจงประแจนะครับอุปกรณ์นะครับในการเข้าสวนเข้าไร่เขานะครับนะก็ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานรถนะครับเราใช้งานรถเราใช้ที่พละกำลังนะครับ ใช้ที่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบดันหน้านะครับระบบ ข้างหลังยกหางนะครับระบบปั่นนะครับเราใช้แค่นี้ตัวรถนะครับ อย่างอื่นเป็นแค่องค์ประกอบนะครับนะเราใช้กำลังนะครับเราใช้พละกำลังนะครับ ตัวรถขนาดแรงม้าสูงสุด32แรงม้านะครับม้า32ตัวนะครับฉุดเข้าไปลากเข้าไปนะครับดึงเข้าไปนะครับนะคันนี้เหมาะนะครับคันนี้เหมาะใช้งานนะครับสำหรับสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสวนปาล์มนะครับส่วนมากลูกค้าก็จะไปต่อหางตัดหญ้านะครับเมตร20ของพี่เจมส์นะครับส่วนมากก็จะไปต่อหางตัดหญ้านะครับคุณลูกค้าสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับคันนี้มาอีกหนึ่งคันนะครับนะ คันนี้32เหมือนกันนะครับ32 SP เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับรองรับน้ำมัน B20 นะครับสวยๆนะปากใบดำสวยๆพี่เจมบอกว่าแบบนี้คือสวยนะครับนะคือสวยนะครับชุดคานก็เป็นสีเดิมนะสีเดิมยางหน้าก็ยังได้นะครับนะแต่ชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะคันส่งนะครับซีลไม่ผ่านการแกะเลยคันนี้นะครับยังไม่รั่วเลยนะครับคันนี้แสดงว่าเจ้าของเก่าเขารักษาเขาถนอมรถดีนะครับ ก็เดิมๆนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับนะห้องคลัดห้องเกียร์นะครับยังไม่ผ่านการแกะนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับชุดล่างนะครับชุดล่างแห้งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวงเดหมูนะครับไม่มีรั่วซึมนะคันนี้นะครับ คันนี้ไม่มีรั่วซึมยางหลังก็ใช้ได้อย่างดีเลยแหละยางหลังนะครับยางหน้าพี่เจมให้สัก 40% ยางหน้าในการใช้งานนะครับ สวยๆนะครับสวยๆคันนี้นะครับคูโบต้า L 3218 SP คันนี้นะครับสวยๆนะระบบด้านหน้าแบบใหม่นะนี่คือตัวท็อปแบบใหม่นะครับ ซีลข้างนี้ก็ผ่านการแกะนะครับรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับคันส่งก็ยังอยู่นะครับ รถ32แรงคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ3สูบ4จังหวะนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับก็จะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับคันนี้นะครับคันนี้พี่เจมส์ขายแพงไหมไม่แพงแหละไม่มีคันไหนขายแพงหรอกนะครับเราอยู่ได้ลูกค้าซื้อได้นะครับแล้วก็ดีใจนะครับซื้อมาขายไปนะซื้อมาขายไปนะครับแต่เขาบอกว่าเจ้าของเก่าคันนี้เขารักษาดี เรามาดูป้ายนะครับนี่คือป้ายกระดาษนะ ป้ายกระดาษนะถ้าคนจอดรถไว้นะครับที่ไม่รักษารถไปหมดแล้วนะอันนี้ไปหมดแล้วนะครับนี่เจ้าของเก่าเขารักษารถดีรถก็มีร่องรอยนะครับตามอายุนะครับนะรถมือสองเป็นมนต์เสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะครับนะมนต์เสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะก็จะให้ดูนะครับ สวยๆนะ พี่เจมก็ว่าสวยนะครับคันนี้นะครับคันนี้ขายเท่ากันแหละกับคันที่แล้วนะครับ339,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน5เช่นเดิมนะครับชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับ อยู่ 1,100 กลมๆนะชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,100 กลมๆนะครับตัวนี้สวยๆนะครับเดี๋ยวพามาชมชุดท้ายนะครับชุดท้ายของคันนี้นะครับ นะป่ะสวยนะยังเป็นเดิมแท้คูโบต้านะครับเดิมแท้คูโบต้ากล่องเครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะกล่องเครื่องมือยังสวยๆเลยยังสวยอยู่เลยนะครับกล่องเครื่องมือคันนี้นะครับ มาดูชุดท้ายนะครับ มาดูชุดท้ายแห้งๆนะสีข้างซ้ายข้างขวานะไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์ คันนี้เดี๋ยวเช็คร้อยนะครับดูจุดรั่วซึมให้อีกรอบนึงทุกๆคันนะเดี๋ยวจะดูให้ยกเว้นรถคันยกเว้นรถที่ขายตามสภาพนะครับก็จะไม่ได้ดูนะครับคือรถขายแบบนั้นนะครับราคาถูกนะครับแต่32นี่พี่เจมส์เช็คให้นะครับเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสารเหลวนะครับตรวจสอบระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับไล่เปลี่ยนกรองนะครับนะจุดดูการทำงานของระบบทุกๆจุดนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับไม่ควรพลาดนะครับเจ้าของสวนเหมือนกันนะครับไม่ควรพลาดนะรถคันนี้นะครับรถเล็กรถ B เขาเรียกว่ารถรุ่น B นะครับนะเหมาะสำหรับนะครับเข้าสวนผลไม้สวนทุเรียนนะครับแล้วก็ ไร่อ้อยคันนี้ถ้าใครยังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะ เอาไปเข้าไร่อ้อยไม่ควรพลาดนะคันนี้นะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับปากใบดันก็ทำสีให้เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บงานให้มันเรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับก็ไม่มีอะไรมากพื้นฐานรถก็เดิมๆนะครับสวยๆนะครับรถมือสองปรับสภาพสวยๆนะครับนะคันนี้นะครับรถ21แรงคนบอกว่าพวงมาลัยแข็งไม่แข็งนะมันจะสมดุลกับตัวรถนะครับแต่ถ้าพวงมาลัยนิ่มไปรถมีโอกาสพลิกมีโอกาสคว่ำนะครับก็คือเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมนะครับชุดใบดัน คานโค้งนะครับซึ่งนานๆทีจะเข้ามานะครับ ซึ่งนานๆทีจะเข้ามาตัวนี้นะครับจะช่วยสมดุลนะครับเวลาเราใช้รถนะครับเข้าร่องอ้อยนะครับจะช่วยเสริมความสมดุลมันจะประมาณเหมือนเวทถ่วงหน้ารถ เอาง่ายๆนะครับเหมือนเวทถ่วงหน้ารถนะครับนะช่วยประคองน้ำหนักนะครับไม่ต้องกลัวคว่ำไม่ต้องกลัวพลิกนะครับคันนี้นะครับคันนี้คูโบต้า B2140 นะครับคันนี้พี่เจมบอกว่า600ชั่วโมงนะเป็นไปได้ไงพี่เจม600ชั่วโมง รถยึดรถยึดรถจอดยึดนะครับรถจอดยึดนะครับ600ชั่วโมงนะครับพี่เจมขายเพียงนะครับ 209,000 บาทรถปี 60 นะอุปกรณ์เป็นใบดันกับหางตัดหญ้าใหม่แบรนด์สยามสโตล่าแบรนด์ส่งออกนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่600ชั่วโมงพี่เจมโม้ไหมพี่เจมไม่ได้โม้นะ600ชั่วโมงคันนี้สวยๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับเอาไปตัดหญ้าในสวนทุเรียนนะครับเอาไปตัดหญ้าในสวนผลไม้นะครับคันนี้ตอบโจทย์นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์สวยๆนะครับยางหน้ายางหลังก็แมทกันแหละสวยๆนะครับ ชุดท้ายแห้งๆเช่นเดิมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้ 100% นะครับ ตรวจเช็ครถ 100% นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L 4018คันนี้บ้านผมขายดีนะเดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงซาวแท็กนิดนึง สวัสดีพ่ออีแม่ทั้งบ้านนะครับเด้อสวัสดีพี่ป้านาอานะครับคันนี้นะครับคูโบต้า40แห้งนะครับคันนี้นะครับ L4018 รถนะครับ รถ40แรงนะครับสวยๆได้อีพ่ออีแม่เด้อเอาไปใส่งานในสวนในไฮนะครับเด้อเอาไปต่อเทเลอร์นะครับเอาไปต่อผานตัดเอาไปต่อหางนะครับเอาไปต่อน้ำปั้นโรตารี่ปั้นดินตีดินนะครับคันนี้เหมาะสมนะครับคันนี้นะครับ40แห้งนะครับแห้งสวยๆแห้งเหลือๆนะครับเอาไปลงหน้าลงไรนะครับบ้านเฮานะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับคันนี้ผมก็ขายบ่ได้แพงครับทุกคันแหละครับขายไม่แพงนะครับเราอยู่ลูกค้าซื้อได้เราอยู่ได้นะครับก็อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับก็ค่อยสะสมกันไปนะครับนะอันไหนช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับคันนี้นะครับคันนี้จดทะเบียนปี63นะครับคันนี้นะครับ 349,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน5นะครับชั่วโมงการทำงานคันนี้ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ 1,600 นะครับ 1,600 ชั่วโมงการทำงาน 1,600 ตัวรถก็สวยๆนะครับเดิมๆนะเดิมๆก็รถก็มีร่องรอยนะครับตามอายุเนาะตามอายุนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมีร่องรอยการวางอุปกรณ์เฉยๆนะครับนะตัวรถก็สวยๆพื้นฐานก็เดิมๆนะครับพื้นฐานก็เดิมยางหน้านี่สวยๆเลยนะยางนี่ยางหน้าใช้ไปนะครับไม่ต้อง คิดถึงร้านยางเลยนะครับยางหลังก็สวยๆนะครับชุดท้ายแห้งๆนะครับ ชุดท้ายแห้งๆแห้งนะรอยมาร์กโรงงานเดิมก็ยังอยู่ครบนะรอยมาร์กยังอยู่ครบนะครับอุปกรณ์ต่างๆของศูนย์คูโบต้าก็ยังอยู่ครบนะคันนี้นะครับ คันนี้ปี63คันนี้ปี63นะครับสวยๆนะ คันนี้สวยๆรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับก็มีรถก็มีการซ่อมบำรุงบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับรถใช้งานนะครับ รถใช้งานคันก็สวยๆนะครับ มีการหน้าให้ด้วยนะครับมีการหน้าให้ด้วยก็ไม่ได้เก็บสีรถมันสวยอยู่แล้วนะครับรถพื้นฐานเดิมนะครับเพราะเราเอาไปใช้งานเราก็ต้องไปลุยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องถนอมรถเหมือนรถใหม่นะครับรถมือสองก็จบงานได้เหมือนกันนะครับ ราคาถูกครึ่งต่อครึ่งนะเกินครึ่งแหละ ถูกกว่า 60% แหละนะครับสำหรับรถใหม่กับรถมือสองนะครับก็จบงานได้เหมือนกันซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะใช้ไปซ่อมไปอ้าวไม่มีทางที่จะใช้ไปซ่อมไปนะครับคือเราตรวจเช็คให้นะครับรถทุกระบบนะครับคันที่ปรับสภาพเราจะตรวจเช็คให้ทุกๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดการทำงานของ 4 wheel นะครับนะชุดหลังนะครับชุดปั่นนะครับเราตรวจสอบให้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับอย่าไปเชื่อใครนะครับนะซื้อไปซ่อมไปไม่มีซื้อไปซ่อมไปไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนนะครับนะ สวยๆนะก็ยางสวยๆนะครับนะยางใหม่นะคันนี้ยางใหม่สวยๆนะครับ มาอีกหนึ่งโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ หางตัดหญ้าพี่เจมส์นะครับนะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับนะภาคตะวันออกนี้นะครับพี่เจมส์จำหน่ายเป็นทางการนะครับจัดส่งนะครับจัดส่งทุกจังหวัดนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับกระบงกระบี่นะครับข้ามปงข้ามเกาะมาไปได้นะครับ ขอแต่คุณลูกค้าอยากได้นะครับอยากได้แล้วก็จัดส่งให้นะครับสวยๆนะครับเดือนนี้พี่เจมมีโปรนะพี่เจมมีโปรนะครับโปรหางตัดหญ้านะครับช่วยเหลือค่าจัดส่ง 50% สมมุติว่าค่าจัดส่ง100 บาทอันนี้พี่เจมสมมุตินะค่าจัดส่ง100 บาทนะครับลูกค้าจ่ายเพียง50 บาทอีก50 บาท พี่เจมจ่ายนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือขนส่งนะครับให้ระบบโลจิสติกของเรานะครับเดินหน้านะครับ ช่วยเหลือขนส่งนะให้เขามีเงินจ่ายค่ารถเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงดูครอบครัวนะครับผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับนะแล้วก็ช่วยๆกันนะครับ ง่ายๆนะครับลูกค้าจ่ายครึ่งหนึ่งพี่เจมจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับพี่เจมมีทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด80เส้น ขายไปแล้วนะครับแต่มีที่โกดังนะแต่บอกพี่เจมมีโกดังเก็บขนาดใหญ่เขาบอกว่าเป็นโกดังเก็บขนาดใหญ่นะต้องแจ้งก่อนนะโกดังเก็บขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นแค่ตัวโชว์นะครับเอามาโชว์ที่สาขานะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอาจจะมืดๆหน่อยพี่เจมก็ต้องขออภัยนะ อาจจะกล้องพี่เจมอาจจะมืดๆหน่อยนะครับถ้าลูกค้าใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาหาพี่เจมได้นะครับที่เบอร์ 0835388071 นะครับพี่เจมร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับยินดีให้บริการนะครับดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจบ้านครัวเรือนนะครับเศรษฐกิจด้านการขนส่งการโลจิสติกนะครับนะ คุณสั่งของเรานะครับแล้วก็ไปจ้างขนส่งอีกรอบนึงนะครับให้เขามีอาชีพนะครับเลี้ยงดูครอบครัวนะครับนะมีตังจ่ายค่าเทอมมีตังจ่ายค่าขนมให้ลูกนะครับจ่ายค่าผ่อนรถนะครับผ่อนบ้านนะครับนะสำหรับเดือนนี้นะครับนะเดือนนี้ช่วยเหลือค่าจัดส่งนะครับ 50% นะครับ สำหรับรถที่พี่เจมส์รีวิวนะครับไม่มีคันไหนอยากได้50อยากได้47อยากได้36อยากได้รถ M อยากได้ MU อยากได้70อยากได้108พี่เจมมีรถทุกไซส์ทุกขนาดนะครับโทรมาปรึกษาพี่เจมนะครับอยากได้คันนู้นคันนี้มีรถไหมมีสินค้าไหมมีพร้อมส่งไหม โทรมานะครับโทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ 0835388071 นะครับพี่เจมร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับใกล้ๆแล้วก็ส่งนะ ใกล้ๆแล้วก็ส่งฟรีให้นะครับไกลๆก็ขออนุญาตขอคิดค่าขนส่งนะครับเราจะได้ไปจ้างค่าขนส่งให้เขามีอาชีพเลี้ยงดูครอบครัว ง่ายๆนะครับให้เขามีอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวนะครับพี่เจมส์นะครับขออนุญาตจบ การทำคลิปเพียงแค่นี้นะครับที่เบอร์ 0835388071 นะครับชอบรถคันไหนก็ทักหาพี่เจมส์ได้นะครับหรือทักใต้คลิปนี้ได้เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ